เดี๋ยว ค่อยไปต่อ ไปไหว้พระด้านในครับ โอ้ที่เข้ามาด้านในละ กราบพระครับกราบพระสาธุสาธุ สาธุสาธุสาธุ ครับเราก็กราบพระ แล้วเดี๋ยวเราจะออกไปด้านนอกกันครับ สาธุสาธุ ไปเดี๋ยวเราออกไปต่อกัน สาธุสาธุ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับนี่ เป็นอีกจุดหนึ่ง อันนี้ด้านหลัง ของอุโบสถนะครับวันนี้ด้านหลังนี่ปิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น <coughs> รอยพระพุทธบาทนะครับ เดี๋ยวไหว้พระกันครับ นี่ครับ รอยพระพุทธบาทสาธุสาธุ นี่ครับ สาธุสาธุ สาธุ ครับเดี๋ยวเราออกไปด้านนอกกันครับไป เดี๋ยวเราจะเดินต่อนะ ไปนี่ด้านหน้าเป็นหอระฆัง นี่ครับ ข้างบนนั้นก็จะเป็น ที่บรรจุ สารีริกธาตุ ไปครับ ไปเดิน เราจะเดินกันยาวๆ